พยาบาลครับ
ครับผม
ในเมนูยังครับมื้อนี้
สวัสดีครับต้มปลาครับ ปลาทะเลน้ำลึก
ต้มปลา
หั่นตะไคร้ ต้มน้ำก่อน
โอ้ปลาทะเล
ทะเลน้ำลึก
เอฟ ซี มาหา
เอฟ ซี มา
เอฟ ซี ไม่ใส่อีก
เอฟ ซี มากินต้มปลา
สิกินก๋วยเตี๋ยววันที่นี่
กินไหมต้มปลา
อิ่มอยู่วันนี้เพื่อนขายของวันลอยกระทงกินอิ่มแล้ว
บ่ รอกินต้มปลานี่
กิน
จากทะเลอันดามัน
ไม่พ่อมียาคูสองขวด
อืม
ให้ไข่ให้ขวดหนึ่ง
อืม
ดูครับพ่อบ้านจะต้มยำปลาทะเลให้กิน จักเฮ็ดเป็นบ่เป็นหรอก
บอครับ
สูตรมั่วมั่วบ่
งูปลาปลาไปสิ
ไม่หัวมันใหญ่อะ
มันอาจจะกวนอยู่บ่
เด็ดเลยนะครับ
สูตรไว้ไม่ตำพริกนะครับ
ตำตัวละทุบๆให้
หมอทุบเอา
บ่ตำจะเผ็ดเลย
ทุบ ทุบเอา
เอาพริกเอากัดกัดละค่ายมาไหม
<laughs> สูตรสูตรนี่ทุบเอา ใส่พริกได้หลายพยายามเผ็ดกับส่วนเอาตอนมันเด้อ
น้ำเดือดแล้วก็ไหม
เอาน้ำไม่ใช่ใส่น้ำเจ้าไปสิ
ใส่หลายนั่นน้ำมัน
ใส่สูตรน้ำตอนนี้
น้ำอยู่หลังรถตั้งเอาน้ำหลังรถให้มาเลย
เอามาเตรียมไว้เดี๋ยวค่อยเติม ปลาแดกเอาเมื่อไหร่บ่
บ่ใส่ดอกปลาแดกเหรอ
ต้มยำปลาทะเล น้ำลึกครับหนึ่ง
ใส่หลายเดี๋ยวพี่
เอ้าเขาเห็นคนจีนเขาเห็นเขาใส่หลายคนนี้
โอ้ย
ใส่พริกผงอีก
เอาขวดนึง
เนี่ย นี่ในบ่มีคือคนน่ะ
ใส่ถุงเอาใส่ถุงเอาทุบเอาเอาถุงพลาสติกมา
ใส่ถุงทุบเอา
เปิดเปิดเทลงเลย ใส่ถุงหิวไหม
บ่
พูดแต่น้ำเบื้องน้ำต้มยำใส่น้ำคิดตันมาได้ครับ
พอยัง
ครับ
ธรรมดาเลย
พอยัง
คิดตัน ใส่เยอะแล้วลูกเต็มหม้อเลย
อ๋อ
ปลาเยอะ
โอ้ใส่หลายหลาย พอแล้ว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 ใส่หลาย
ปลาทะเลครับน้ำลึก ทะเลน้ำลึก บ่
สากกระเบือกับบ่มีใส่ไม้ทุบเอาเลย
ครับไม่
<laughs>
สวัสดีครับ
นั่นหลานมาแล้ว ฮะ
ตามมากระทงเลย ไปสุด
นั่งนพมาศตัวนี้นะ
นั่งโรงพยาบาลมาก
หลานสาวพยาบาล
ที่หนึ่ง
ได้ที่หนึ่งบ่โอ้เห็นบ่ล่ะบอกแล้วว่าสิได้ที่หนึ่ง
เฮ้ย ในที่หนึ่ง
เออ
ไปเนาะกูบ่เชื่อเลย
ได้รางวัลยังล่ะ รางวัลอ่ะ
บ่ได้หยังเพราะบาท
ได้นี่ไงนี่ไง
สายสะพายก็มงกุฎ
ใส่มงกุฎมงกุฎเพชร
บ้องถอดใส่สุดนี่แหละเป็นร้อยกระทงหมดแรกน่ะ
กระทงอะไร
พอดีเลยครับมา
มันบ่ได้เพชรปานนั้น
ใส่เบิร์ดนี่บอกพริกสิบบาทเลย
เออ
พยาบาล ปะโถ
ไปเลย
คักแน่เลย กินน้ำซ่าเบิดขวดนึงแล้วพยาบาล <laughs>
ไปจมไปด้วย
ลองปรุงเครื่องก่อนบ่ครับ
ครับปลาที่หลังครับ
ใส่หยังครับนี่
ปรุงซีมแซ่บๆเกลือ
เกียร์
เพราะว่าสลายมันเข้ม
เกียร์
เกลือมันเข้มบ่ล่ะพยาบาลซิมบ่รู้เกลือมันเข้มบ่นั่นนะ
ครับเดี๋ยวซื้อชูรสไปชูรสลงไป
เอาพระเยซูลงไป ใส่หลายแท้
แถม
แซ่บเป็นแซ่บ
แถม น้ำปลาลงไป
น้ำปลาตายยังครับ
นอ
เยอะเกิน
ใส่เกลือเยอะกันบ่นัวหรอก
อืม เกลือลงไป
น้ำมันหลาย เกลือมันบ่เข้มแล้วซิมมึงดู ซิมบ่ซิมบ่ซิมเกลืออยู่บ่
ตาโรยอย่างนี้ดิตาโรยอย่างนี้
โรยไปเลย
ชิมเกลือ
สมยังบ่ใส่อยู่ซิมแล้ว
หมอความนัวของมัน
รสดีบ่ใส่บ่
ใส่ เฮ้ยแซ่บขนาด
แซ่บแล้ว
ขนาดพวกคนซอยเนาะเดี๋ยวมาเอารสดีก่อน
เดี๋ยวพยาบาลน้ำเดือดแล้ว
ครับผม ผมไม่รสดีนะร้านเขาปิดถึงสองร้านเลย บ่ใส่แล้ว
บ่ใส่ก็ได้หรอ
แซ่บครับ
ใส่ยังครับบัดนี้
ใส่มะขามเปียกลงไปครับส่วน มันส่วนนี้มันขาดอย่าง
ใส่เครื่องให้มันครบแล้วใส่ปลาลงไป
ความเข้มมันท่านใด นี่แหละตัวมันแสบเกลือนี่ครับ อันนี้ไม่ต้อง
เอาปลาลงครับ
ปลาหมูซื้อครับ
จักปลาอีหยังก่อน ปลามันคือใหญ่เนี่ย
เนี่ยนี่ เนี่ยนี่ไหมเนี่ย
เทลงไปเลย
เทลงเลย
เออ
มันที่โป่งใจ
หัวก็บ่ผ่า
บ่
หัวโคโลอยู่
หัวหน้ามันจะไป
เบ็ดออกเบิดแล้วครับ
เบ็ดออกมาแล้วครับ เบ็ดมันอยู่ในตัวหน่อยมั้ง เบ็ดตัวใหญ่เขาด้วยนั่น ปลาไม่รู้ชื่อครับปลาทะเลน้ำลึกเด้อพี่น้องมากินด้วยกันเด้อ โอ้ยเป็นแต่แสบ ปลาลงไป แล้วก็เลยว่าคือไข่ปลาทูครับบ่แม่น
ใส่แล้วห้ามคนบ่
ตัวแม่นครับ
ให้มันเดือดบุบๆตักฟองออก
แม่นครับ คมลงไปได้ครับ แต่คนละมันสิเละปลาเขาสิบด
กระบวยหน่อยผมไม่ใส่อะ
ล่างครับผม
พอแล้วให้มันเดือด
ครับผมปลาบ่มีคนน่ะ
ห้ามคนบ่เนี่ย
ปลาเจ้า
ฝาบ่มีครับบ่เดี๋ยวมา
หมูกำลังผดว่ะ
สุกแล้วบ่ครับเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนเราไปพัก ด้วยหน้าครับ
โอ้ยผัก ใส่เบิดแล้วตัวครับผักเลย
หมดเลย
ปลาโธ่ ใส่คักใส่แหน่ผัก
อุ้ยหอมห่วยๆเลยพี่น้อง อุ้ยมะขามเปียก
ซิมเมืองแล้วบ่ครับ
อู้คือห่อนแต่ข้างหน้า
ฝีมือพยาบาลมาเด้อ เอิ้นเสเมนไม่กินน้ำแน่ไหมล่ะ
เสียเมนมาแล้วเสียเมน ต้มปลา
ซีฟซีอยู่เนี่ยพยาบาลตกเลยโตบักใหญ่หนึ่ง
หมูคือแซ่บใช่ไหม
แซ่บบ่
โอ้สุดยอดนะ
ไปตักใส่ถ้วยครับตักใส่ถ้วย
อืมแซ่บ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  โอ้บ่เคยกินปลาน้ำทะเลเลย
โอ้ยมาแต่ทะเลอันดามันพุ่นเนาะ
แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
เนื้อเขาจนพูนอยู่
ครับ
โอ้เป็นแต่แซ่บ
อืมปลาทะเล
หอมห่วยๆเลย
นี่โอ้ไปแซ่
หอมห่วยๆเลย
อย่ามาใกล้ไฟนะลูก
น่ากินจังเลย
อย่ามา อย่ามาใกล้แถวนี้ เออ ขาวอัวสัว
อืมงามสวยงาม
อืมพี่น้องมามามา มาเด้อตลาด
พอแล้วพอแล้ว
ตลาดลุงชัด
ที่เหลือตักใส่ถุงกลับบ้านพยาบาล
ตลาดลุงชัดพี่น้องมา
เออ
กินน้ำกันไปกินน้ำกัน เอาน้ำลงไปอีกพี่น้อง
มีมาไหนบ่
ความเปรี้ยวยังไม่พอเราต้องมาปรุงใหม่อีกทีนึง
บ่
น้ำลงไปพี่น้อง เอ้ย
เรียบร้อย
เม็ดไม่เอา มาพี่น้องมากินด้วยกัน
มาเด้อครับเอาทำอีเนาะกินข้าวบ่นี่
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีครับกินกันเด้อ เอฟ ซี
บายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อไหม